แป๊บนึง มึงยังไม่ขึ้น
โอ้ยทุกคนครับ แว่นผมเท่ไหมฮะ แว่นผมเท่ไหมครับทุกคน อืมสะบัดยังไงแว่นก็ไม่หล่นนะครับแป๊บนึงนะ รอคุณ มาแล้วนะจ๊ะ เออ แว่นเท่แต่ชุดไม่ได้จริงๆครับ
โหอย่างชอบเลย มึงแบบ
อยากชอบ เรียแว่น
มึง คือ
โอ้โห
อารมณ์ไหน
ตั้งนาน เลย
อารมณ์ไหนจะไลฟ์ฮะ
ฮะ
โคตรเอาแต่ใจ
แล้วทำไม
ฮะ
เอาแต่ใจ เอาแต่ใจไม่ได้เหรอ
อ่าแล้วแล้วแต่แล้วแต่ดังแล้วกันนะแล้วแต่ดัง
แล้วแต่เอาดีกว่า
มึงรู้ว่ากูตอนนี้ถ้ากูไม่แบบเปิด iPad อยู่ก็คือไม่เห็นหน้ากูแล้วนะ
เอ้ยเปิดเปิดแสงหน่อยดิเปิดแสงอะ
โอ้โห
คิดถึงทรงนี้แล้วครับ
อืม
คิดถึงทรงนี้แล้วนะ เล่นดาวเหนือต้องทรงนี้นะสั้น เดี๋ยว ชวนเพื่อนเพื่อนเข้ามาดีกว่า ชวนพี่อาร์มเข้ามาเข้ามา
พี่อาร์มมาเหรอพี่พี่อาร์มจะเข้ามา
อาร์ม พี่ ดับเบิลยู ซี
ฮัลโหลครับ
คุณกำลังไปไหนครับ
นี่นะ เราก็คือใช้ใช้ไฟ iPad ให้มันเป็นประโยชน์นะตอนนี้
อะไรนะ
ก็จะบอกว่าวันปกติอ่ะก็คือชวนดังไลฟ์ใช่ไหมดังก็บอกว่า ไม่เอาวันนี้ไม่พร้อมวันนี้ไม่พร้อม แล้วนี่ผมอ่ะเพิ่งคุยกับว่า
โห
ฮัลโหล เฮ้ย เฮ้ย ไม่เอาไม่ไป
เอ้ยโอ้โห แนะนำตัวหน่อยฮะ สุดสุด
โอ้ยอย่าเลย
สุดหล่อของผมแนะนำตัวหน่อยผม อืม
ฮัลโหลพี่ทกัน
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
แนะแนะนำตัวเลยครับ
โอ้ยอย่าเลยนะ
แนะนำตัวหน่อยครับผม เราก็คอมเมนต์มาด้วยว่าแว่นผมเท่สู้คุณได้เปล่า
แว่นอันไหนใส่น้องสองอัน
ทั้งสอง
พี่พี่อาร์มบอกว่าพี่พี่อาร์มบอกว่าขี้อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวก่อนนะมันแปลกๆนี่จะมาแบบเดียวเองนะ โหลดเกมเสร็จยังเมา
ดังดัง
หืม
เดี๋ยวกูขอเดินทางไปบ้านป้าก่อนนะตอนนี้ก็คือรู้ว่ากูลำบากมากกูถือ iPad อยู่นะเพื่อจะ เพื่อจะเป็นไฟแม่
ไม่เป็นไร
มึงเห็นกูว่า
แบบต้องมีสปอตไลท์ไง spotlight on you
หาสปอตไลท์สุดเลยเลยอะ เดี๋ยว เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวครั้งหน้าอะไรนะ เอาที่แบบมึงกับกูพร้อมจริงๆมาไลฟ์สดกันโอเคปะ
โอ้โหมาพร้อมอะไรแล้วตอน ตอนคุณ
นะ
ตอนคุณจะมาไลฟ์ตอนคุณจะมาให้ผมไลฟ์อะ
ตอนตอนกูอยู่บ้านกูก็บอก
คุณชวนมาตอนเวลาไหน
ตอนที่กูถามมึงว่าไม่
เวลาไหน
ฮะ
เวลาไหนก่อนนอนแล้วน่ะตอนนั้นน่ะ
ก่อนนอนก็ได้ก่อนนอนก็ได้เอาเอาที่แบบ
เอ้ย
บ้านแล้วมึงอยู่บ้านอะ
ทำไมจะมากล่อมผมนอนเหรอ
ฮะ
จะมากล่อมผมนอนเหรอคุณน่ะ
ให้กู หรือว่าวันไหนเดี๋ยวกูไปบ้านมึงก็ได้
เออได้มาดิ
เอาดิ เอาปะ
เอาดิ เอาดิ ได้งั้นเดี๋ยวค่อยแล้วกันปิดไลฟ์กันทุกคน ให้น้องจุงเขาเดินทางก่อนนะครับ
มาละ บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับผม ไว้คุยกันนะครับ